เฮียสวัสดี
หวัดดีอะไรนี่มันกี่โมงแล้วไอ้เบิร์ด
อ้าวเฮียไม่มีนาฬิกาเหรอ
กูประชดมึงเนี่ย
ประชดอะไรเคยเห็นแต่ปลาช่อน
ไอ้นี่เถียงทุกคำเลยทำไมมาป่านนี้นี่มัน9 โมงแล้วมึงมา
<laughs>
ไปไหนมา บอกเขาดิ ตายไอ้คนที่อยู่ข้างบ้านที่หัวเราะตาย
โมโหมากจะปากคอสั่นไปแล้ว
มึงไปไหนมามันเกินเวลาแล้ว
อย่า ผมบอกตรงนะเฮียผมมาถึงตั้งแต่ 7:30 และหน้าร้านนี่มีปัญหาเฮียควรจะออกไปดูปัญหาที่เกิดหน้าร้านไม่ใช่มาดุผม
ปัญหาอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นผัวเมียนะนี่ยืนทะเลาะกันผมยืนฟังชั่วโมงกว่าฟังไม่รู้เรื่อง
มึงบ้าหรือเปล่าฟังตั้งชั่วโมงยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
ก็มันฟังไม่รู้เรื่องจริงเฮียถ้าเฮียไม่เชื่อน่ะมันเดินเข้ามาแล้วเฮียถามเลย เนี่ยเฮีย เอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บ โอ้ย ปล่อยมันก่อนแป๊บนึง
ไม่หยุด ใจเย็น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  เอาเดี๋ยว ใจเย็นลูก ค่อยๆเล่ามันยังไงเรื่องไง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เอาเริ่มได้แล้ว
น้อย น้อยน้อย หวย
อ๋อยศอ๋อชื่อยศชื่อยศชื่อยศ เมีย จริงเหรอ ใช่เหรอ จริงป่ะโอ้ย หยุดพักผ่อนมั่ง
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเฮีย
ไม่รู้มันพูดอะไรกูงงมันงงเงงงงเงงงองูเต็มไปหมดเลยอ่ะ ของแบบนี้เขาเรียกฟังความข้ามเดียวไม่ได้ ต้องฟังผู้หญิงมั่งมาเรื่องอะไรลูก
ไอ้นี่นี่นี่อย่างกองก่อนแล้วก็เวียกเงี้ยแล้วก็คือทำไมเอ๊ะมั่ว
ได้เหรอ
เป็นไงเฮีย
ไอ้กูว่าปิดร้านเถอะ